สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับสถานะเงียบหรือคุยกันน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ว่าจะเงียบกันหรือคุยกันน้อยก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ โดยที่คลิปจะเป็น random นะคะ เป็นพลังงานในเชิงสุ่ม ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนและพลังงานสามารถสลับข้างกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะสามเดือนหกเดือนปีนึงเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณช่วงเวลานั้นๆนั่นเองนะคะสำหรับใครก็ตามที่อยากจะสนับสนุนช่องนี้เพื่อความแข็งแกร่งเพื่อให้ช่องเดินต่อไปได้เพื่อให้ช่องนี้อยู่มั่นคงนะคะก็โอกาสนี้เป็นโอกาสที่เหมาะมากๆนะคะที่ทุกคนจะได้ร่วมสนับสนุนช่องนี้นะคะเบอร์บัญชีจะอยู่ใต้คลิปนี้เลยเพราะตอนนี้น้องลักกี้นะคะ แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะวันนี้จริงๆออมไม่ค่อยมีเสียงเพราะว่าร้องไห้ หนักมากนะคะแล้วก็เหมือนเหนื่อยเพราะว่าเราออมออมจะเดินทางไปดูลูกตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่อเหมือนค่าใช้จ่ายเยอะด้วยนะเพราะฉะนั้นโอกาสนี้เป็นโอกาสที่เหมาะเลยใครอยากสนับสนุนช่องออมแล้วลังเลอยู่นะคะโอกาสนี้เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้ช่วยกันเอ่อเป็นค่าใช้จ่ายในการในโรงพยาบาลนะคะในการดูแลรักษาน้องนะคะเสียงไม่ค่อยจะมีจริงต้องขอโทษด้วยนะวันนี้อาจจะแบบพูด acting เยอะไม่ได้นะคะเอ่อใครอยากเห็นน้องใครอยาก รู้ว่าอาการน้องเป็นยังไงบ้างกดเข้าไปดูได้ที่แถบชุมชนของช่องนะคะออมเอาอาการน้องเนี่ยไปไป follow ไปไปอัปเดตตรงนั้น นะคะโอกาสดีมาถึงแล้วนะคะใครอยากสนับสนุนช่องและลังเลอยู่เชิญเลยนะคะจะได้เอาไปจ่ายค่าโรงพยาบาลพรุ่งนี้ต้องมัดจำเพิ่มอีก สามพัน แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องอยู่โรงพยาบาลอีกกี่วันนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับใครก็ตามที่ได้สนับสนุนช่องมาแล้วนะคะเอาไปโพสต์ไว้แล้วก็มีคนโอนมาช่วยพอสมควรเลยนะคะก็ได้ค่ามัดจำวันพรุ่งนี้แล้วนะคะแต่ว่าก็ต้องดูต่อๆไปก่อนว่าต้องอยู่กี่วันนะคะค่าใช้จ่ายค่อนข้างพอสูงพอสมควรสำหรับการแอดมิดกระต่ายนะคะขอบคุณจริงๆแล้วก็ใครไม่สะดวกนะคะเป็นการสนับสนุนช่องในลักษณะโอนเงินแบบนี้ก็มี Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้นะคะก็จะไปได้ตอนเอ่อเงิน YouTube ออกนะคะอันนั้นก็ขอบคุณอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์สอบถามได้เลยนะคะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็ฝากฝากจริงช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์หรือคอมเมนต์ใดๆก็ได้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่เมตตาน้องลักกี้จริงๆนะคะประทับใจคือซึ้งซึ้งมากๆทั้งที่เราไม่เคยรู้จักกันเลยคุณแค่เห็นออมอ่านไพ่คุณแค่เห็นลักกี้หรืออะไรก็ตามแต่คุณช่วยมาออมถือว่าคุณใจกับออมจริงนะคะอันนี้ออมออมนับถือน้ำใจเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะยังไงก็คอยอัปเดตกันได้ที่ชุมชนหรือว่าจะเข้าไปกดติดตามเพจก็ได้ Aom Magic Store นะคะขอโทษจริงวันนี้เสียงแทบจะไม่มีแล้ววันนี้ออมร้องไห้แบบหนักมากค่ะคือออมร้องไห้เรื่องลักกี้มา สองสาม วันติดแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าน้องป่วยมารวมเบ็ดเสร็จก็สี่วันแล้วนะคะออม ความรักและผูกพันมันทำให้ มันทำให้เป็นแบบนั้นค่ะนะคะ เรื่องร้องไห้เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่รักกันเนาะใช่ไหม เอาล่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสถานการณ์เงียบหรือคุยกันน้อยขอพลังงานหลักของคุณกับเขาค่ะ เงียบหรือคุยกันน้อยของชาวธาตุไฟขอพลังงานหลักของคุณโอกระเด็นเยอะไปไม่เอา เงียบหรือคุยน้อยธาตุไฟพลังงานหลักของคุณกับเขา ต้องพยายามปากใกล้ๆไมค์เนี่ยเสียงไม่ค่อยจะมี เอ่อมีไพ่ชาววันเสาร์นะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาว พฤษภนะคะ เงียบหรือคุยกันน้อยพลังงานหลักของพวกคุณ เอ่อบางทีบางเคสนะคะเป็นความสัมพันธ์โซเชียลออนไลน์อินเทอร์เน็ต นะคะ โซเชียลออนไลน์อินเทอร์เน็ต แล้วมันมีการใช้เหตุใช้ผลใช้กรอบความคิดใช้อีโก้อะไรใส่กันไม่รู้เนี่ยเช่นการทวงถามหาความยุติธรรมการทวงถามหาความถูกต้องชัดเจน นะคะเนี่ยมันมีเรื่องเสียอกเสียใจเรื่องเครียดเรื่องกดดัน บางคนอาจจะกดดันกันแค่ รู้สึกกดดันในความสัมพันธ์แค่เรื่องระยะทางก็ได้นะคะแบบเศร้าโศกเสียใจทุกข์ใจอยู่ไกลกันทำได้แค่แชทสองมองกันไกลๆแค่นี้ก็อาจจะทำให้รู้สึก ว่าความสัมพันธ์แบบไม่เฮลตี้ได้เช่นกันสำหรับรักทางไกลนะคะ แต่บางคนจะเครียดเรื่องอนาคตอยากมีอนาคตอยากวางแผนอนาคตแต่ทำไมอะ แต่มันไปคนละทางหรือเปล่าการวางอนาคตนั้นมันต่างคนต่างคิดต่างคนต่างใช้เหตุผลของตัวเองหรือเปล่า นะคะหรือพวกคุณเนี่ยกำลังเล็งๆกันในเรื่องของความถูกต้องชัดเจนความยุติธรรมอะไรบางอย่าง นะ อันนี้คือ พลังงานหลักนะคะของชาวธาตุไฟ นะกับคนคนนี้นะคะ อ่าประมาณนี้นะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ให้ดูไพ่เรียงว่ะ ให้ดูแล้วสิไม่ใช่ไหมเมื่อกี้มาให้ดูแล้วขอโทษนะเบอร์ วันนี้ ร้องไห้จนเบลอร์ อ่ะ นะคะนี่คือพลังงานหลักของความสัมพันธ์นะจ๊ะอาทิตย์นี้เรามาดูหน่อยสิว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับไฟ อ่า เงียบคุยน้อยธาตุไฟตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ก็รอการติดต่อสื่อสารรอการพูดคุยนั่นแหละเนาะมีไพ่ชาวเมถุนชาวธาตุไฟเอ่อชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เอ่อ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาไปอย่างช้าๆเอามาว่าเขาเขาเขาเหมือนอยากเห็น อะไรที่มันจะ มากกว่านี้เนาะ มีพลังงานในเชิงอยากเอาชนะเหมือนกันเนาะ นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ อาจจะอ่านเกมเกมกันได้นะเอาไม่แน่ใจนะคุณกับเขาอ่านเกมกันได้หรือว่าเขาอ่านเกมดูละ ว่าอยากเอาชนะคุณเหมือนกันนะคะอยากเอาชนะในแง่ไหนเช่นถ้ามันเป็นรักทางไกลอ่ะมันช้าเนาะ เนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามองแล้วมองอีกมองแล้วมองเล่ามันมันไม่มันไม่มั่นคงสักทีก็รออยู่นะมันจะยังไงมันจะติดต่อสื่อสารมันจะพูดคุยมันจะพัฒนาความสัมพันธ์กันแบบไหนอีกในบางเคสเนี่ย พวกคุณเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันหรือว่าเป็นคนในกลุ่มสังคมวงกว้างร่วมกันถ้าความสัมพันธ์ลักษณะนั้นนะคะออมรู้สึกว่าเขาน่าจะประมาณว่า เขาก็รอจังหวะ รอจังหวะที่จะได้มาสื่อสารพูดคุยรอจังหวะ นะคะเอ่อที่จะแบบ คำว่าเอาชนะในที่นี้บางทีมันเป็นเรื่องราวของการแบบเอาชนะใจ ประมาณว่าจะอ่านเกมให้ขาดหรืออ่านใจคุณให้ออกจะได้รู้ว่าต้องทำยังไงแบบนี้ก็ได้ไง นะคะเอออันนี้กรณีถ้ามันเป็นรักในสังคมกลุ่มก้อนนะคะหรือ partner คู่หุ้นส่วน เขารู้สึกว่ามันมันมันต้องรอจังหวะในการเข้าหาจริงๆอะอะไรเงี้ยนะคะรอการ ที่จะสื่อสารรอข่าวรออะไรเงี้ย นะคะรอจังหวะที่จะสื่อสารเอาว่าเขาดูคิดไว้แล้วเหมือนกันนะว่า เราจะต้องเอาชนะ ยังไงดี นะคะ เออทีนี้ ในบางเคสมันจะเป็นในลักษณะของการ ตีตัวออกห่างในบางเคสนะคะ เช่นสถานการณ์นี้มันเป็นรักทางเลือกหรือเปล่าหรือต่อให้มันไม่ใช่รักทางเลือกเนี่ยมันเป็นสถานการณ์แบบ partner คู่หูหุ้นส่วนหรือคนในสังคมวงกว้างเนี่ย มันอึดอัดมันไม่มั่นคงมันมันไม่อะไรสักทีหรือเปล่ามันช้าหรือเปล่ามันเลยทำให้เขารู้แล้วว่าเออสงสัยต้อง อยู่ห่างๆกันดีกว่ามั้งเนี่ยอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว เอาว่าความรู้สึกของเขาอะ ในแต่ละเคสออมว่าไม่เหมือนกัน ออมรู้สึกได้เลยว่า บางเคสเป็นการรอที่จะได้มาพัฒนาความสัมพันธ์กันจริงๆที่จะได้พูดได้คุยได้สื่อสารได้อะไรกัน แต่ในบางเคสรอเพื่อที่จะ ตีตัวออกห่างไปเดี๋ยวออมจะลองขยี้ให้ทั้งสองกรณีแล้วกันนะคะ อืม นะ เอาเป็นว่าความรู้สึกออกแนวมีความ อึดอัดอยู่เหมือนกัน แต่เหมือนเขาก็รู้สถานการณ์ดีอ่ะ อืมเหมือนก็รู้สถานการณ์ดีนะคะ อืมรอที่จะแบบ ได้มา ทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนในทางใดทางหนึ่งเป็นการติดต่อสื่อสารหรือการกระทำอะไรบางอย่างก็ได้อ่ะเดี๋ยวเอามาขยี้ให้ค่ะขอดูเคสที่เขา คิดจะตีตัวออกห่างนะคะ เคสที่คิดจะตีตัวออกห่างอ่ะจริงๆแล้วเขา รู้สึกยังไงเคสที่จะตีตัวออกห่างคุณน่ะ เขารู้สึกยังไง เคสที่จะตีตัวออกห่าง อาจจะรู้สึก ยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ค่ะความผูกพันท่วมท้นเลย หรือพวกคุณดันแบบ เรียนด้วยกันทำงานด้วยกันยังต้อง take action ในการคุยกันผ่านครอบครัว หรือการเรียนการงานอะไรบางอย่างก็ได้นะ เขาก็เลยค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบเฮ้ยมันยังมีความรู้สึกในเชิงแบบ ผูกพันเอาออกจากหัวไม่ได้ ยังยังมีไฟกับคุณอยู่นะเนี่ยอันนี้ขนาดเราถามว่า ไอ้เคสที่เขาอยากตีตัวออกห่างคุณเขารู้สึกยังไงเขายังรู้สึกกับคุณ ค่อนข้างดีอยู่เลยอะ เออในเคสนั้นนะ แต่อะไรอะมันมันดันเป็นรัก ที่มันแอบรักแอบชอบกันหรอหรือว่ามันดันเป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้ หรือความสัมพันธ์ยากจะคาดเดาเหตุการณ์ ที่ทำให้เขาอยากตีตัวออกห่างไป อืมเคสที่อยากตีตัวออกห่างขอดูก่อนว่า ทำไมเขาอยากตีตัวออกห่างในเมื่อความรู้สึกมันยังยังเยอะยังดียังยังอะไรอยู่เลยเคสที่อยากตีตัวออกห่างนะคะทำไมเขาถึงอยากตีตัวออกห่างคุณ เอ่อ บางคนเขามีคนเก่าของเขาอยู่ มีคนเก่าของเขาซ่อนไว้ในความรู้สึก ก็ได้ บางคนเขายังมีคนเก่าแบบกักกักไว้ในชีวิตก็ได้ นะคะหรือตัวเขาเองเนี่ยพอเห็นว่าเป็นความสัมพันธ์เอ่อต้องหลบซ่อนแอบซ่อนหรือว่าเป็นความสัมพันธ์แอบรักแอบชอบเขาเลยคิดอยากจะ save ไว้อยากจะเก็บคุณไว้เป็นเพื่อนอยากจะเก็บคุณไว้เป็นมิตรภาพที่ดีหรือว่าอาจจะอยากมี safe zone ในการที่จะ ยังไม่อะไรกับคุณเยอะอืมเพื่อรักษาสัมพันธภาพรักษาเพื่อนไว้ก็ได้ อืมถ้าถามว่าทำไมเขาถึงตีตัวออกห่างคุณนะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นเคสที่รักแอบแอบรักแอบชอบความสัมพันธ์แอบซ่อน นะคะแน่นอนเขาคงอยากมี safe zone แหละเขาคงรู้สึกว่ามันมันไปต่อลำบากนะ แต่ถ้าเขามีคนเก่าซุกซ่อนไว้กักไว้ในใจในความรู้สึกหรือมีคนเก่ากักไว้ในชีวิตอ่ะ ก็แน่นอนเขาคงยังตัดสินใจเลือกไม่ได้ อืม นะคะ เป็นการ play safe สำหรับเคสที่จะตีตัวออกห่างนะเขาต้องการ play safe เขาต้องการให้มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยอะไรบางอย่าง แต่ความรู้สึกกับคุณมันเยอะจริงนะความผูกพัน หรืออะไรต่างๆนะคะ เอ่อเงียบคุยกันน้อยอันนี้ออมกำลังดูเคสที่เขาจะตีตัวออกห่างก่อนนะคะ เคสที่เขาจะตีตัวออกห่างคุณเนี่ยเขาจะทำยังไงกับ ชาวธาตุไฟต่อไปค่ะเคสที่เขาจะตีตัวออกห่างคุณนะเขาจะทำยังไงกับคุณ บางคนอาจจะรับผิดชอบกันไป ในลักษณะงานเรียนหรือว่าช่วยกันทำอะไรบางอย่างเอาว่าเขาอยู่เป็นเขารู้อยู่แล้ว เออ เขารู้อยู่แล้วเนี่ยก็ทำมาค้าขายร่วมกันไปก็ดูแลกันไป ก็ไปเรื่อยๆแบบ เป็นการค้าขายดูแล take care หรือว่า เอ่อ เป็นเรื่องผลประโยชน์อะไรด้วยกันก็ได้ เอามองว่าเขารู้เขารู้เขาเขาอยู่เป็นน่ะ ถ้าถามว่าเขาจะทำยังไงคือเขาอยู่เป็นเนี่ยมีภาระหน้าที่อะไรต้องรับผิดชอบก็ทำไป นะคะจะคุยจะปรึกษาหารือหรืออะไรก็ทำไปเนี่ยเดี๋ยว Magician ขึ้นเขาเขาเขาเรียนรู้อยู่เป็น อืม นะคะก็รับผิดชอบกันไปก็ดูแลกันไปก็ค้าขายกันไปก็ ไปตามสภาพอะไรตรงนั้นแหละเขารู้นะคะอันนี้คือในเคสที่เขาจะตีตัวออกห่างคุณนะ อืม นะก็น่าจะยังมีการพูดคุยปรึกษาหารือทำอะไรร่วมกันอยู่นะคะอย่างที่เขาก็รู้อยู่รู้รู้ถึงสถานการณ์อยู่แล้ว อ่ะทีนี้เรามาดูเคสที่ เขารอที่จะได้เนี่ยมามาพัฒนาความสัมพันธ์รอที่จะได้มาพูดคุยรอที่จะได้รู้ข่าวหรือว่าอะไรกันเนี่ยนะคะ เคสนั้นเขาจริงๆแล้วรู้สึกยังไงกับคุณคะเคสที่เหมือนกับรอเนี่ยรอที่จะได้เอออะไรกันเนี่ย เคสที่เขากำลังรอทำอะไรสักอย่างเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณเคสที่เขากำลังรออะไรบางอย่าง โอ้ เขาต้องการการตัดสินใจให้ ให้เด็ดขาดบางอย่างค่ะ อืม เช่น สมมตินะ ต่างคนต่างนิ่งหรือสถานการณ์มันนิ่งอ่ะใช้คำว่าสถานการณ์แล้วกันนะสมมติสถานการณ์นี้มันดูมีความนิ่ง มีเรื่องของอีโก้เอามาว่าความนิ่งและอีโก้มันทำให้เขาใจบางหรือหวั่นไหวอ่ะ อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าการที่เขารอสื่อสารรอ ข่าวสารรอการพูดคุยหรือรอการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็เพราะว่าอยากจะเห็นหรือเปล่าว่ามันจะมีอะไรเคลื่อนเคลื่อนไหวจะมีอะไรคืบหน้าไหมใจเขาบางนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ใจฉันบางนะ นะคะเพราะฉะนั้นเขาว่าหวั่นไหวกับคุณอยู่แต่มัน มัน มันเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดซะจนแบบ หรือจะมาเคลียร์กันให้มันจบไปเลยดี หรือจะมาเคลียร์ให้มันสุดสิ้นสุดอะไรบางอย่างสักที นะเพราะฉะนั้นเคสนั้นคือเขายังยังไม่อยากปล่อยคุณไปหรือว่ายัง ยังหวั่นไหวกับคุณอยู่เลยนะความรู้สึกอะ อืม อ่าอย่างนี้เราจะได้เห็นแนวโน้มทิศทางความสัมพันธ์เป็นอย่างไรคะอันนี้ออมกลับมาที่ภาพรวมแล้วนะคะเป็นรวมใหม่นะเมื่อกี้แยกให้เป็นเคสกรณีพิเศษนะคะ ทีนี้เงียบหรือคุยกันน้อยมากภาพรวมความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงต่อไป เงียบหรือคุยกันน้อยมากภาพรวมความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงต่อไป มีไพ่ชาวพิจิกชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวมีน ในบางเคสอดทนเป็นรักสามเศร้าเราสามคนกันไปค่ะ เพราะอะไรมันมีงานร่วมกันมันมีลูกด้วยกันมันมีอนาคตอะไรบางอย่างร่วมกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในเคสที่เป็นรักทางไกลเนี่ย อาจจะต้องอดทนมากๆเลยอดทนกับความสัมพันธ์ที่ไม่ healthy เพราะว่ามันต้องการมีกันและกันสมมตินะมันต้องการมีกันและกันแต่ว่ามัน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 ต้องมันต้องอยู่ไกลกันน่ะเออแต่มันก็ยังเห็น มันก็ยังเห็นแนวโน้มความสัมพันธ์ในลักษณะที่จะมีอนาคตอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย นะคะรักทางไกลก็เจ็บได้เหมือนกันไงเออก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นอะไรที่แบบ ก็ส่องส่องก็มองมองก็ดูหมอบ้างหรือว่า ก็เออเขาเรียกอะไรนะ ไปเขาเรียกอะไรนะเป็นการแบบเช็คเป็นการคอยดูกันอยู่ห่างๆก็ได้แบบใช้ความอดทนมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม ทีนี้เคสที่เป็นรักสามเศร้าเราสามคนน่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์คือ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังต้องการกันอยู่ก็เลยแบบยังมีการแบบเฮ้ยส่องส่องมองมองยังอยากรู้อนาคตอะไรบางอย่างอยู่นะคะอุ้ย อืมทิศทางแนวโน้ม ก็ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เอ่อเคสที่พวกคุณเนี่ย ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างการเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันเนี่ย ออมว่ามันค่อนข้างที่จะ อยู่ในสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจแล้วก็ลำบากใจพอสมควรเลยเนาะ อืม Hangman เลยคือมันเหมือนกับสมมตินะมันเรียนด้วยกันมาทำงานด้วยกันมาเป็น partner กันแต่ดัน ดันแบบคุยกันไม่ได้ดันเงียบดันอะไรก็เลยแบบค่อนข้างอึดอัดนะคะ เขา จะติดต่อไฟ หรือเปล่านะคะเงียบคุยกันน้อยมากเขาจะเป็นฝ่ายแบบเข้าหาคุณไหมติดต่อคุณไหมเป็นฝ่ายเข้าหาชาวธาตุไฟหรือเปล่าค่ะ เงียบหรือคุยกันน้อยมากเขาจะเป็นฝ่ายติดต่อหาคุณเข้าหาคุณหรือเปล่า เอามองว่าถ้าพวกคุณช่วยกันเลี้ยงลูก ดูแลกัน เปย์กันอะไรบางอย่างไอ้ตรงนั้นน่ะมันยังอยู่แต่ว่าสิบดาบเอามองว่าเขาคง ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ได้ติดต่ออะไรนะ เพราะว่ามันเสียความรู้สึก ค่อนข้างเละเทะเลยอะ เนี่ยแต่อาจจะยังมีการ take action นะคะ ในลักษณะของอ่ะถ้าเป็นรักทางไกลแน่นอนจะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการเดินทางการไปมาหาสู่กัน นะคะในลักษณะที่แบบโหยดูแลกันคือการการจะดูแลรักทางไกลสำหรับบางคนมันเป็นเรื่องทรมานใจจริงๆนึกออกใช่ไหมอันนี้เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะว่าบางเคสเป็นรักทางไกลแล้วความสัมพันธ์โคตรทรมานใจเลยอะ ก็อาจจะยังมีการพูดคุยในการที่เราเฮ้ยเราจะ take action กันยังไงเราจะแบบขยันมาหากันเดินทางมาหากันไหมอะไรยังไงก็ได้ นะคะถ้าเป็นเคสรักทางไกลเขามีโอกาสติดต่อคุณมานะ นะเป็นการติดต่อเป็นการ take action พูดคุยปรึกษานู่นนี่นั่นนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่รักทางไกลดูเครดิตจะไม่ค่อยดี เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบ เอ่อมันจะเป็นการ take action กัน ในลักษณะพูดคุยเพื่อที่จะ ตัดจบหรือสิ้นสุดอะไรบางอย่างก็ได้ นะคะ คือถ้าเกิดว่าเขาเขาติดต่อคุณมาถ้าไม่ใช่รักทางไกลนะอาจจะเป็นการมาพูดมาคุยเพื่อที่จะทำอะไรให้มันสิ้นสุดบางอย่างก็ได้ไงเนี่ยมีการเคลียร์เรื่องเงินซึ่งกันและกันมีการเอาเงินมาคืนกันหรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ นะคะ เออแต่บางคนสถานการณ์แย่ๆแต่ยังต้อง ต้องคีปกันไว้เป็นคนที่แบบช่วยกันทำอะไรอยู่เลยอะ <laughs> เออ เอามาว่ายังยังมีกลิ่นในลักษณะที่เขาอาจจะ take action มาใช้คำนี้ละกันแม้ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะน้อยนะคะแต่ว่าพอไพ่ขยายมันได้สองใบเนี่ยแสดงว่ามีโอกาสอยู่เป็นการพูดคุยเป็นการปรึกษาหารือเป็นการทำอะไรร่วมกันบางอย่าง นะคะแต่ก็อย่างที่บอกไงสิบดาบตรงเนี้ยมันแปลว่าสถานการณ์ค่อนข้างแย่มากๆเลยออมเลยมองว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะติดต่อมาไม่ได้เยอะนะคะแต่ก็ยังพอมีให้เห็นนะ โอเคเขารอธาตุไฟติดต่อไปไหมคะ เงียบคุยกันน้อยมากเขารอให้ธาตุไฟเป็นฝ่าย take action ติดต่อไปหรือเปล่าคะ ทำเป็นเหมือนไม่แคร์แต่รอข้อความค่ะ จับตามองดูอยู่นะคะ มีไพ่ชาววันพฤหัส นะคะแล้วก็มีไพ่ชาววันอาทิตย์ด้วยนะคะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันด้วย อืม เขารอให้คุณติดต่อไปไหมหรือ take action อะไรไหมเอาว่ารอนะเป็นการแอบรอแต่ว่าดูดูเหมือนไม่ดูเหมือนไม่สนใจอะทำเหมือนนิ่งอะออกแนวเหมือนนิ่งสงวนท่าทีอะ เออแต่จริงๆอะ ก็มีการแอบรอข้อความอยู่นะคะจับตามองดูอยู่ด้วยมีมีการจับตามองดูอยู่จะยังไงต่อไปหรือเปล่านะอะไรเงี้ยนะคะ อืม อืมก็ก็ก็แสดงว่ามีการแอบรออยู่เหมือนกันนะแอบรอข้อความ อ่ะ แนวโน้มรู้ไปแล้วทิศทางรู้ไปแล้วอ่ะเรามาดูข้อความจากเขาบ้างสินะคะ เงียบหรือคุยกันน้อยธาตุไฟเขามีอะไรอยากจะบอกคุณเอาอย่างละห้าใบเนาะสองสำรับสำรับละห้าใบนะคะ เงียบหรือคุยกันน้อยมากธาตุไฟ เอ้ยคำถามสำคัญคำถามสำคัญเดี๋ยวแป๊บนะก่อนข้อความเขาอยากไปต่อกับคุณไหมคะเงียบหรือคุยกันน้อยมากธาตุไฟ เขาอยากไปต่อกับคุณไหมคะ เขาอยากไปต่อไหม จริงๆเหมือนอยากไปต่ออยู่ค่ะ ยิ่งถ้ามีเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรเนี่ย ออกมาว่ามันเป็นความสำเร็จเนาะมันเป็นความสำเร็จของหน้าที่การงานการเรียนอะไรต่างๆนะคะแล้วในบางเคสเรื่องเซ็กส์เรื่องอะไรดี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 ก็ได้นะเป็นเรื่องสิบแปดบวกชอบจังเลยยังเรียนรู้กับเธอไม่สุดเลยยังอยากไปต่อก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นคำถามเขาอยากไปต่อกับคุณไหมจริงๆอยากไปต่อนะคะจากไพ่นะจริงๆแล้วอยากไปต่อ อืม อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่หรือว่าอ่ะรอข้อความรออะไร นะคะ ถ้าเป็นเรื่องเรียนเรื่องงานอย่างที่บอกไปคือแน่นอนนะคะมันเป็นความสำเร็จค่ะอยากไปต่ออ่ะข้อความมาข้อความธาตุไฟเงียบคุยกันน้อยเขาอยากบอกคุณว่า วายเขาบอกว่าเราอาจจะเราอาจจะจำเป็นต้องปล่อยกันไปอ่านะคะ อันนี้คือเคสแต่เขาก็ต้องการคุณนะ ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ต้องเงียบหรือคุยกันน้อยแต่ฉันต้องการเธอ นะ โอ้เขาบอกว่าเขาไปจากคุณเมื่อเห็นคุณกับใครบางคนเอ้าชาวธาตุไฟคุณ ไปควงใครให้เขาเห็นหรือว่าคุณมีแฟนแล้วหรือเปล่า โอ้เขาบอกว่าชาวธาตุไฟไม่รู้หรอกว่าการจะปล่อยชาวธาตุไฟไปมัน โคตรยากเลยนะ ถึงเวลาที่เขาต้องฮิวตัวเองแล้วชาวธาตุไฟคุณไปหักอกเขาเหรอ เขาขอบคุณสำหรับบทเรียนทางจิตวิญญาณค่ะชาวธาตุไฟคุณไปหักอกเขาแน่ๆเลยถ้าจากไพ่ข้อความนะ อ่ะขออีกสำรับ เงียบคุยกันน้อยมากธาตุไฟเขาอยาก บอกอะไรกับคุณบ้างค่ะ เงียบคุยกันน้อยมากธาตุไฟเขาอยากบอกอะไรคุณ เขาบอกว่าคุณเป็นฝ่ายถูกค่ะอ้าว ยังไงยังไง วายนี่ไงเขาบอกว่าเขาจินตนาการถึง เรือนร่างที่เปลือยเปล่าชาวธาตุไฟด้วยนะจ๊ะอย่างที่บอกความสัมพันธ์เนี่ยที่ยังพูดไงว่าเขาอยากไปต่อเพราะมี passion กับคุณก็เป็นไปได้ไง นะจ๊ะ เขาไม่สามารถแม้แต่จะมองดูคุณได้ดูแล้วแบบมันดูแล้วมัน ดูแล้วมัน <laughs> ของมันขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่ไม่อะไรเนี่ยตัวแดงเป้งเลย เขาไม่สามารถมองดูคุณได้แล้วโนขึ้นมาทำไมอะเปิดเพิ่มก่อน อืม เขาถามคุณว่าคุณน่ะคิดถึงเขาเหมือนกันไหมเดี๋ยวโน่ค่อยมาดูอีกทีนะว่าคืออะไร เขาบอกว่าเขาเขาเป็นคนปากตรงกับใจเขาบอกแบบนั้นนะ เขาบอกว่าเขาหมายถึงตามที่พูดก็แปลว่าจะบอกว่าเขาพูดตรงไปตรงมาหรือปากตรงกับใจอะไรเงี้ยขอดูโน่เลยเนี่ยตัวเบลเลอร์เลย เขาโน่อะไรใส่คุณเนี่ยข้อความโน่นี่มันคืออะไรคะ วายไม่มีคุณแล้วมันเหงาจริงๆเขาไม่ได้อยากจบความสัมพันธ์นี้นะโน่คือเขาไม่ได้อยากไปไหน ไม่ได้อยากจบกับคุณ โน่คือไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้เลยค่ะ เออ อืม โน่คือเขาไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้เลย นะ อ่ะโอเคประมาณนี้ค่ะยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนช่องด้วยเบอร์บัญชีใต้คลิปนี้นะคะเพื่อให้ช่องนี้แข็งแรงและไปต่อได้นะคะยังไงก็ฝาก Subscribe กันเข้ามาเยอะๆครบแสนซับจะได้มีของมาแจกกันวันนี้ลาไปก่อนนะคะเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้ด้วยนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ